สวัสดีทุกคนนะครับ และนี่คือเกม อาร์ โอ วี นะในโหมด
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ห้า วีห้า นะครับ ลงแรงค์ รอบนี้ผมก็เลือก แม็ก นะครับมาเล่น คือเนื่องจากว่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ได้ <laughs> เลือกตัวสุดท้ายอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็อ่ะเราคิดเราคิดว่าอ่ะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะ คือคิดว่าถ้าเราเลือกเล่นตัวสุดท้ายเนี่ยก็ไม่น่าจะโดนคนในทีมบ่นเนี่ยนะ เพราะว่าการโดนบ่นในทีมนี่คือเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ บางที เอ่อ โดนจนแบบ อ่ะ กูปิดที่นี่แล้วกัน <laughs> ปิดคอมเมนต์เลยแล้วกันนะครับ ปิดช่องตอบโต้เลยแล้วกันนะ ก็ในทีมมันเหลือ fighter นะครับ ผมก็เลยหยิบแม็กมาเล่นนะ ถามว่าเคยเล่นไหมก็เล่นใน ในไหนวะ เอ่อ เล่นในโหมด Hook แล้วก็เล่นในบอร์ดในโหมด Abyssal บ่อยเหมือนกันนะครับ แต่ในแรงค์เนี่ยผมเพิ่งหยิบมาเล่นครั้งแรกนะ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ก็จะพยายามตายให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าปกติก็จะเป็น first blood ในทีมอยู่แล้วนะ <laughs> ก็ฝั่งผมนะครับ มีซูก้านะเป็นป่านะครับ มีแอนเนตเป็น sup นะ มีอเลสเตอร์นะครับเป็น mage แล้วก็มีไวโอเลตนะครับเป็น carry นะ ส่วน fighter เออใช่ใช่ส่วน fighter คือผมนี่แหละนะ รู้สึกว่าแม็กมันจะโจมตีใกล้มากนะครับ แต่ผมชอบ ulti มันนะ คือมันพุ่งไปหาตัวที่แบบเลือดน้อยๆได้เลย อารมณ์ประมาณว่าเพลงของใครนะ ที่มันร้องว่าจะไปในทันใดจะไปอยู่ใกล้ๆเธออะไรสักอย่างนะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ พุ่งเข้าไปหาแบบว่า สมมติว่าเพื่อนกำลังตีป้อมใดป้อมหนึ่งอยู่ใช่ไหม แล้วศัตรูป้อมอ่ะศัตรูในป้อมนั้นมันเลือดเหลือน้อยแล้วเนี่ยเราก็กด ulti แล้วก็พุ่งไปหาได้เลยนะครับ โอเค ulti พร้อมแล้วนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
แต่ก่อนจะพุ่งไปหานี่เราต้องเช็ค เช็คเลือดเช็คอะไรของเราดีๆนะครับ จริงๆถ้าออกของครบเนี่ยก็พุ่งไปหาได้แบบสบายใจเลยนะ คิดว่ายังไงต้องได้คิวแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้ในการลาดเพื่อนได้ดีมากเลยนะ แต่ก็ไม่ควรทำนะครับในการลาดเพื่อน แต่ในกรณีที่แบบว่าศัตรูเหลือเลือดน้อยแล้วกำลังจะหนีไปวาร์ปกลับป้อมนะเราก็พุ่งไปหาได้เลยนะครับ แต่ต้องพยายามเช็ค map ดีๆนะ แล้วก็แม็กที่ส่วนใหญ่ก็ไม่ เอาจริงๆก็คือไม่ค่อยได้เห็นคนหยิบมาเล่นเท่าไหร่นะ แต่จริงๆคงมีคนเล่นแหละ แต่เวลาผมสุ่มเนี่ย สุ่มเจอทีมฝั่งตัวเองด้วยฝั่งตรงข้ามด้วยเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับ เพราะส่วนใหญ่ fighter ที่เจอก็จะเป็นพวก เอมิลี่ อะไรเงี้ยนะ อเลนนะครับ ประมาณเนี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ยเห็นไหมบินมาหาอย่างไว ไม่แน่ใจว่าบินไปช่วยหรือบินไปตายนะ <laughs> กลับแล้วจ้า สู้ๆทุกคน
ป้อมเลน Dark ของเรา
แอนนี่
Ally has been defeated.
ใจเย็น
เราเข้าไปไงแล้วเพื่อนก็ตามใช่ไหมพอเพื่อนตามเราก็เรียบร้อยเลยนะครับ
ถอยก่อน
แล้วเมื่อกี้เราไปเก็บเม็ดฮิวเพื่อนด้วยนะ อย่าทำแบบนี้นะทุกคน <laughs> อันนี้คือมือมันลั่นไง มันก็เลยกดไปเลยอะ
Defeated.
กลับป้อมเราก่อนนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
สู้กับเจ้าหม้อทอดต่อนะ
กำลังถูกส่งออกไป
อ่า เป็นไง จะ จะมาตีป้อมมาเซ มันตีเราก็กระโดดข้ามหัวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวออกเกาะสะท้อนก่อนนะ เอ้ย ไม่ใช่เกาะสะท้อนนะ เกาะไฟนะครับ จะได้มี damage ตอดศัตรูไปเรื่อยๆนะ ก็กระโดดนะ กระโดดเล่น <laughs> โอเค ulti พร้อมแล้วนะ ยั่วยวนฝั่งตรงข้ามหน่อยครับ ให้เขาหัว เอ้ย ให้เขาหัวร้อนหน่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นะ แต่จริงๆเราก็หัวร้อนเหมือนกันนะ ไม่ตัวนั้นมันยิงแรงจังวะ เลือดตอดเลือดเยอะมาก มา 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 สุก้า สู้ๆ
Enemy double kill.
เฮ้ย นี่ ได้แน่ ได้แน่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
Your tower has been destroyed.
เข้ามาขนาดนี้ต้องได้นะ โอเค เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> ไปจ้า บินไปเลย ต้องได้แล้วนะตอนนี้
ถอยก่อน
เฮ้ย ไม่ ไวโอได้ ไม่เป็นไรนะครับ ทีมเดียวกัน เราก็ได้ซับมานะ เลขสวยมากครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวต้องไปกันป้อมก่อนครับ จะว่าไปป้อมเราก็ใกล้แตกแล้วนะเนี่ย มัวแต่บินไปสู้กับตัวอื่นนะ ไม่ได้มากันป้อมเลยนะครับ ยั่วยวนฝั่งตรงข้ามไปนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Enemy ultimate.
เนี่ยเข้ามาซิป้อมจะได้โดน <laughs> ป้อมจะได้ยิง
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
มันนะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แล้วเราก็ค่อยๆตอดเลือดของมอทอสไปนะ ดีนะไม่เจอทาร่านะครับ รู้สึกว่าทุกครั้งที่เจอทาร่านี่คือ ตอดเลือดมันยากมากเลยนะ มันฮิวเลือด แล้วเลือดขึ้นไวด้วยนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าซีซั่นนี้มัน ทาร่า buff ขึ้นไปเยอะไหมนะ โอเค ulti พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวดูซิว่าจะบินไปไหนดี เอาแต่ยาดีกว่า บินไปเลย ไอ้ <laughs> ได้ไปอีกหนึ่งคิวนะครับ
ถูกโจมตี
แหวนยังไงแหวน ยังไงแหวนเฮ้ย อีกนิดเดียวอ่า โอ้ยพลังอันนั้น
ถอยก่อน
พลังจาก ulti ก็แรงเหมือนกันนะครับ ที่มันเป็นกับอ่า อาณาเขตของ สนามแม่เหล็กนะ ใช่ไหม ที่มันเป็น magnet เนี่ยเห็นไหมสัญลักษณ์ไฟฟ้าขึ้นนะครับ มันก็จะตอดเรื่อยๆนะ มามายังไงยังไง ยังไง
Enemy has been defeated.
ถามว่าเจาะเข้าไหมก็เจาะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราออกของ ไม่ได้ออกของเป็น fighter มานะ แต่ผมออกของเป็นแทงค์มานะครับ
ของเราถูกโจมตี
แต่ไม่ได้ออก sup แค่นั้นเองนะ ว่าจะออกของเน้นไอ้นี้ด้วยนะ เน้น cooldown นิดนึงนะครับ จะได้ใช้ ulti ได้ไวขึ้นนะ ตอนนี้ผม kill ไปแล้วนะครับ สามตัวตายไปหนึ่งตัว แล้วก็ sup ไปหนึ่งตัวนะครับ ไป จะบินไปหาใครดี
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been
อ่ะมันตายก่อน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ
Enemy has been
คือเราสามารถกดยกเลิก ที่จะบินได้นะทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบ ศัตรูวาร์ปไปที่ป้อมใหญ่แล้วเราจะบินตามไปหาป้อมใหญ่นั้น คือบินไปตายนะทุกคน ไม่ดีไม่ดีนะ จะว่าไปตัวนี้ก็เล่นหนุกดีเหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะโจมตีในระยะใกล้ก็ตามนะ แต่ว่า มันสามารถ ดักศัตรูที่มันกำลังจะวาร์ปกลับบ้านได้นะ ศัตรูที่เลือดน้อยๆครับ เหมือนกับว่าเวลาที่เพื่อนกำลังจะคิวแล้วคิวไม่ได้นะ มันหลบเข้าป้อมก่อนแล้วก็ ใช้ ulti บินไปหาเลยนะ ขอบินหน่อยนี่ <laughs> หลบ หลบท่าโจมตีของกิลเดอร์ได้ด้วยนะ มาซิมา เหมือนมีตัวตามแล้วพอ แอนเนตมาช่วยแล้ว แวนยังไงแวน ยังไงแวน ยังไง ยังไง อี <laughs> ได้มาอีกหนึ่งตัวครับ เลคิวเดอร์ ยังไงเนี่ย หมุนที่ อ่า ห้าแล้วครับทุกคน บินไปหาใครดีบัตเตอร์ไฟ ตอนนี้กำลัง ไปมังกรอยู่นะ เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย เออ เฮ้ย เราได้ <laughs> เราได้มังกรเฉยเลย
ได้เลย
ก็ดีเหมือนกันนะ มันเอาไว้เช็คเวลาฝั่งตรงข้ามกำลังตีมังกรหรือตี ดาร์กโซนเยอร์นะครับ เราก็จะบินไปหาเลย ไปบินต่อ หาตัวที่พลังชีวิตน้อยหน่อยนะครับ มาสิ มาตยะ แวน วี หกแล้วทุกคน ข้ามหกตัวแล้ว ทีนี้หม้อทอดมัน มันเป็นแทงนะ มันก็จะถึกหน่อยนะครับ บัตเตอร์ไฟยังไง นี่ โดน โดนอาณาเขตแม่เหล็ก แม่เหล็กของเราไปหน่อยนะ กลับไปเติมเลือดดีไหม เดี๋ยวจะไป ตีป้อมดี มันมีบางจังหวะเหมือนกันนะครับ ที่ เน็ต ดีแท็กมัน <laughs> แดงครับ ปิง ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ เป็นบ่อยมากเลยช่วงนี้ ความรู้สึกคือก็อยากเปลี่ยนค่าย แต่ว่าแถวบ้าน มีแค่สัญญาณ ดีแท็ก <laughs> สัญญาณอย่างอื่นเคยใช้เหมือนกัน แต่ว่ามัน มันขีดมัน มันน้อยอะครับ ขีดสัญญาณมันน้อยนะ เราก็เลยต้อง เฮ้ย อืม หนีก่อน <laughs> เฮ้ย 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 ยังไง ยังไง หม้อทอดยังไง <laughs> เร็วๆมาเร็วๆ เงา ล่อมาโดนลุม ขอบินไปหาหน่อยนะหม้อทอด แมว อ้าว ตายซะก่อนแม่ ผมว่าเดี๋ยวเขาคงจำชื่อในเกมผมแล้วล่ะ ถ้ารู้ก็คือมากดไลค์ให้แน่ๆ เอ้ย กดไลค์ กด dislike ให้แน่ๆ กวนเขาไว้เยอะนะครับ คือถ้าเราโดนกวนแบบนี้เราก็หัวร้อนเหมือนกันนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ได้เลย รวมตัว
จะว่าไปป้อมฝั่งตรงข้ามก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ ต้องรีบแล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพอฝั่งตรงข้ามมัน ทำแต้มได้มากขึ้นแล้ว late game มันจะยากเนาะ โอ้โห สองตัวว่ะ ต้องกันป้อมก่อนนะครับ จะบินไปก็กลัวไม่มีใคร ไปเลยดีกว่า
An enemy has been defeated.
เอ้า
ป้อมในของเรา
โดนคิวไปแล้วอะ
ถูกโจมตีเคลียร์คริปเลนมังกรที
An ally has been defeated.
ยังไงใครเข้ามาตุย เดี๋ยวเรากันคลิปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรุ่นนี้หยิบตัวนี้มาเล่นก็ก็หนุกดีเหมือนกันนะ ลองจากเวอร์คาร์ดนะครับ แต่อย่างว่าแหละตาตาไหนจะเกิดมันก็เกิดนะตาไหนไม่เกิดมันก็ไม่เกิด มัน มันไอ้นี่ไม่ได้นะ มันกำหนดไม่ได้หรอก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ที่ผมเล่นโหมดแรงช่วงนี้บ่อยก็เพราะว่าจะเอา ตกแต่งนะครับตกของตกแต่งเกี่ยวกับ skin ของเอเซนกานะ จะบีจะหนีไปไหนกิลเดอร์ ขอหน่อย <laughs> จะหนีไปไหนอี <laughs> คุยป้อมยิง โอเค เนี่ยเอาไว้ใช้อย่างเงี้ยทุกคน <laughs> คือจริงๆผมไปฝึกเล่นในโหมด ฮุกนี่แหละนะ เพราะว่าฮุกมันสุ่มไงเราก็เออลองเล่นดูก็ได้นะ ตอนนั้นก็คือเพชรไม่ค่อยมีด้วยนะครับ เพชรแดงอะนะ ก็เลย เล่นไปแล้วกันนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็พอเล่นได้นะทุกตัวแหละ แต่ว่าเราต้องมาประยุกต์ในเกมอีกทีหนึ่งนะ แต่ไอตัวที่ผมเล่นไม่ค่อยได้เลยจริงๆก็คือมีกีล่าเนี่ย กีล่านะครับ มีเซเนเทรียเนี่ย สองตัวเนี้ย เล่นไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่ามันต้องเล่นยังไงนะ ต้องใช้ท่าไหนต้องกดอะไรยังไงนะครับ ตัวอื่นมีอีกไหม ตัวอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ได้เลย
แต่ไอสองตัวนี้เวลาสุ่มได้ทีไรผมจะกดสุ่มอีกทีทุกทีนะ <laughs> ไม่ค่อยหยิบมาเล่นเพราะว่า เออมันมัน มันเล่นไม่เป็นนะ เอาจริงๆนะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ตอนนี้นะครับผมคิวไปได้แปดแล้วนะทุกคน ตายไปสองตัวเองอะ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก เพราะปกติก็คือ จะโดน first blood ก่อนคนแรกนะครับ คือไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ยิ่งช่วงที่เล่นเกมนี้ใหม่ๆก็คือ โดนด่าทุกตานะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตอนนั้นเท่าไหร่ <laughs> นะ โอเคนะครับไวโอได้มังกรแล้วนะ ไปบินไปไหนดี บินไปไปหาแวนก่อน เดี๋ยวแวนมันจะตุยป้อมเราไม่ใช่อะไร ยังไงแวนเอ้ย จะว่าไปตัวนี้ก็ใช้เวลาฉุกเฉินได้ดีเหมือนกันนะ แบบ มีศัตรูบางตัวกำลังจะตุยป้อมเราเนี่ยเราก็บินไปหาเลยนะ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ฝั่งผมก็คิวไปได้ ยี่สิบแปด ตัวนะครับ ฝั่งตรงข้ามคิวไปได้ สิบเก้า ตัว ใครตายเยอะในในทีม
Your team has destroyed a tower.
อืม โอเคออกของครบแล้ว ของก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เผื่อใครจะเล่นตามนะ แต่คือผมก็ออกของมั่วๆแหละนะ <laughs> ออกของที่คิดว่ามันน่าจะพอกัน พอมี damage บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปตุยป้อมตรงนี้แล้วกัน ส่วนถ้าไวโอจะไปตุยป้อมใหญ่เลยก็ ก็ได้นะ เดี๋ยวเผื่อเราจะบินไปช่วยนะครับ แวนอะไรแวน
An enemy has been defeated.
อืม ซูก้าเก่งมาก เดี๋ยวเราไปตีคีย์แบบ ข้างบนเขามี story นะ ตีกันใหญ่เราก็มาตุยป้อมนะครับ ตอนนี้ป้อมฝั่งนี้ใกล้แตกแล้วนะครับ
An enemy has
ซีมากันตรงนี้ เดี๋ยวตรงอื่นก็แตกแล้วป้อมนะฮะ
team has destroyed a tower.
ป้อมศัตรูถูกทำลายหมดแล้วนะ ไปบินไปเลย <laughs> ไวโอมันเข้าป้อมว่ะ เข้าไปนี่คือเราโดนชุดใหญ่เลยนะ ป้อมแตกแน่รอบนี้ ชนะแน่นอนครับแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับ แต่ผมตายแค่สองตัวเองอะ มหัศจรรย์มากนะครับ ก็ อ่า เลื่อนขั้นแล้วนะครับ เป็นแพลทินัมหนึ่งแล้วนะ ก็เหลืออีกสี่ดาวก็จะเลื่อนขั้นไปเป็นไดมอนด์แล้วมั้ง ใช่ไหม อันดับบวกหนึ่งดาวนะครับ แล้วก็ได้เหรียญเงินแท้งด้วยนะ สรุปเป็นแท้งเหรอ <laughs> แต่เราเล่นไฟเตอร์นะ อ้าว อเลสเตอร์นะครับ ได้ เอ็ม วี พี ไป อเลสเตอร์หรือโลกินั่นเองนะครับ ก็กดไลค์ให้ทุกคนเลยนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะ